สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ ten minute podcast อีกแล้วนะครับ กับช่อง Double Clutch ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอ่าทีม Warrior ครับทีมอ่ารักของผมเองนะฮะ กับการที่แม่มีข่าวที่ส่วนตัวผมค่อนข้างคิดว่าเป็นข่าวร้ายนิดนึงนะครับ ก็คือมีข่าวออกมาจาก Mark J. Spears ว่าเฮ้ย ผมได้ยินมาว่าคริสพอลเนี่ย อยากเป็นตัวจริงนะ <laughs> นะครับ Warrior Rumors นะครับ Chris Paul expected to start at point guard for Golden State Warrior นะครับ คืออ่ะต้องทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะครับ ทางด้านของ Mark อ่า Mark J. Spears เนี่ยเขาได้พูดไว้ใน Good Word with Good Will Podcast นะครับเนาะเขาคือเขาบอกว่า คือที่เขาพูดออกมาอย่างเงี้ย คือเขาได้ยินมาว่า เออ ทางด้านของ Paul เนี่ยเอ่ออยากจะเข้าเป็นตัวจริงนะครับ ทีนี้คำถามก็คือตัวจริงเนี่ยเอ่อมันจะส่งผลกระทบมากแค่ไหน ก็ควรต้องกดไลค์กดแชร์กด sub กันแล้วเปล่า เออ ก่อนจะไปฟังอ่ะ <laughs> เข้าเรื่องมั่วซั่วว่าเออ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กันให้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดต่อครับ กรณีตัวจริงเนาะทางด้านของเอ่อ Mark Spears เนี่ยเขาบอกว่า and I think it like five minute spurts นะครับ five minute spurt คืออะไรก็คือให้ลงเล่น ห้า นาทีแรกอะนึกภาพออกปะคือคือต้องเล่าก่อนว่าคริสพอลเนี่ยไม่เคยเป็นตัวสำรองเลยนะครับเนาะคือเอาง่ายๆถ้าพูดในมุมคริสพอลคือจะให้กูมาเป็นสำรองตอนนี้นะหรออะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าในมุมมองของมาร์คเจสเปียเนี่ยเขาเขาเขาคิดว่าเฮ้ย คิดว่าน่าจะประมาณ ห้า นาทีแรก นึกภาพออกไหม quarter หนึ่งมันมี สิบสอง นาที ทางด้านคริสพอลเนี่ยอาจจะคุม ห้า นาทีแรกนั้นก็ได้นะครับอ่ะงั้นเรามาขมวดเป็นวงกลมง่ายๆก่อนเลยว่าอ่ะถ้าเราตีต่างมาเลยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆคริสพอลจะได้เล่นตัวจริงเนี่ย มันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างนะครับ แล้วไอ้ห้านาทีเนี้ยหรือว่า ห้า นาทีใน quarter สามแล้วก็ ห้า นาทีใน quarter แรกเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า และทำไมผมถึงบอกว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับกรณีนี้สักเท่าไหร่นัก ถ้าสตีฟเคอร์จะเลือกใช้ให้เขาเป็นตัวจริงนะครับ ซึ่งจริงผมเขียนไว้ในนี้แล้วด้วยนะนะครับเออสามสิบวัน สามสิบ ทีมทำไมการใช้คริสพอลเป็นตัวจริงคือความเสี่ยงของ Warrior ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะคือต้องบอกก่อนครับว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวจริงของ Golden State Warrior เนี่ยนะครับที่โหดๆในช่วงสองฤดูกาลหลัง แล้วก็คว้าแชมป์ไปได้หนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วก็แพ้เลเกอร์สในซีซั่นที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการมีอ่า Stephen Curry Klay Thompson อ่าแอนดรูว์วิกกินเดรมอนกรีนแล้วก็เควอนลูนี่นะครับแล้วสิ่งที่มันน่าสนใจมากที่สุด ไม่ใช่น่าสนใจมันมันมันเป็นแบบเนี้ยมา สอง ปีติดติดกันแล้วก็คือ line-up ห้า ผู้เล่นเนี้ยนะครับค่อนข้างดูดีมากๆ เมื่อลงเล่นด้วยกันนะครับแล้ว line-up นี้ก็เป็น line-up ที่ลงเล่นด้วยกันบ่อยมากๆ chemistry ต่างๆ เอ่อ ทั้งเกมรับทั้งเกมรุกค่อนข้างอเนกประสงค์ที่จะใช้ไม่ว่าจะเป็นในฤดูกาลปกติหรือ Play Off ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง หรือว่าต้น quarter ที่สาม โอเคนะ อันนี้เราพูดถึงตัวจริงนะนะครับ ทีนี้เลขจาก Cleaning the Glass เนี่ยนะฮะก็ง่ายๆครับ ไปเช็คก็เห็นแล้วครับ คือเอ่อในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับแต่อ่าไอทีมเนี่ยปกติเลยทีมตัวจริงปกติเนี่ยจะทำแต้มได้มากกว่าคู่แข่งอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง แต้มต่อ หนึ่งร้อย การครองบอล ซึ่งนี่เป็นสถิติที่มากที่สุดครับ เอาง่ายๆว่าเป็นบวกเป็นอันดับหนึ่งมากที่สุดจากผู้เล่นที่ลงเล่นด้วยกัน ห้าร้อย นาทีนะ เออ เนี่ย เคอรี่ เคล กรีน วิกกินส์ แล้วก็ลูนี่เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นแรกที่ผมค่อนข้างกังวลครับว่า เฮ้ย อ้าว แล้วอย่างนี้ทำไงดีอะ ถ้าพอเข้ามาเป็นตัวจริง มัน มันจะ work จริงหรอ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านอกจากสถิตินี้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีเรื่องน่าเป็นห่วงอีกหลายอย่าง อย่างเช่น อย่างเช่นนะ ไม่ใช่อย่างเช่นเอาเป็นเรื่อง เรื่องที่ on paper ไปก่อนเลย ถ้าพอมาจริงๆ แสดงว่า หนึ่งในห้าคนนี้ต้องลงไปเป็นตัวสำรองถูกปะ อันนั้นคือ logic ง่ายๆ เพราะมันไม่มีสามารถตัว อ่ะ มันไม่สามารถมีตัวจริงได้เกินหกคนนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือใคร ถูกปะ คำถามคือใคร เนาะ อ่ะ คือผมพูดอย่างนี้แล้วกัน คือตั้งแต่คริสพอลมาเนี่ย ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าคริสพอลเป็นตัวสำรองแน่ๆ คือแบบไม่ใช่ดูถูกฝีมือหรืออะไรนะ แต่เพราะอายุ เพราะการเล่น pace ที่ช้า เพราะว่า อ่า สไตล์การเล่นแบบที่ต้องการ อ่า pick and roll เอ่อ ตัวสำรองด้วย อย่าง ดาริโอ ซาริช หรือว่าโจนาธาน คูมินกา อ่า เป็น เป็นพี่ที่ช่วย hype น้องๆได้ ผมคิดว่าไม่ ไม่มีความจำเป็นที่คริสพอลจะขึ้นมาเป็นตัวจริง หรือว่าต้องแทรกขึ้นมาใน ใน line-up ตัวจริงขนาดนั้นน่ะ ผม ผมไม่ได้เห็นความจำเป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอ่อ แต่ถามว่าเป็นตัวจริงแล้วจะยังเล่นในชุดสำรองได้ไหม แน่นอนครับว่าในช่วง quarter สองเนี่ยเราอาจจะเห็นอะไรแบบนั้น แต่ผมก็ยังแอบแอบงงว่าแล้วทำไมถึงยังต้องเป็นตัวจริง ผม ผมยังไม่เห็น เอ่อ ข้อดีที่มันแบบวืบขึ้นมา นึกภาพออกปะ เออ นะครับ ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง อ่ะ ผมก็เขียนไปแล้วล่ะว่าอย่างแรกเลยนะ คือ คือถ้าคริสพอลเนี่ยเป็นตัวจริง ผมว่าคนหนึ่งเลยที่ต้อง ที่ต้องลาไปนั่งตัวสำรอง ก็คือทางด้านของเควอนลูนี่ฮะ เพราะ เพราะ เพราะเคอร์ค่อนข้างจะใช้ small ball line up บ่อยอยู่แล้ว อันนี้คือติต่างว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ มันคือความเสี่ยง เควอนลูนี่ไปคนที่สูงที่สุดคือใครครับ วิกกินส์นะครับ วิกกินส์เล่นตำแหน่งสี่ถูกไหม เคลเล่นสาม กรีนเล่นห้านะฮะ แล้วคริสพอลกับเคอรี่เล่นหนึ่งกับสอง คือคำถามผมคือมัน too small มากอะ มัน too small มากแบบ too much เรื่องเกม rebound เป็นปัญหาชัวร์สำหรับผมนะ แล้วที่เรื่องที่ผมแบบ เอ่อ กังวลใจมากกว่านั้นก็คือการเล่น mismatch เว้ย อ่ะ อย่างเช่นนะ สมมุตินะ เจอทีม A ทีม A แม่งมี point guard ถือบอลเก่งๆ คนหนึ่ง เอ้ย เคลไปปิดดิ แล้วก็ดันมีปีก อ่า forward อีกคนหนึ่ง จี๊ดๆหน่อย หกแปด หกเก้า แล้วถือบอลเก่ง วิกกินส์ไปปิดดิ แล้ว นึกภาพออกปะ แล้วแล้วเคอรี่กับเคอรี่ที่ปกติแม่งก็เป็นตัวซ่อนอยู่แล้ว เป็นตัว chaser วิ่งไล่ตามพวก shooter อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไปปิด point guard ที่แบบไม่ได้มีฝีไม่ได้มีแบบการทะลุทะลวงที่ดีมากนักอย่างเงี้ย จะไปอยู่ตรงไหนวะแล้วมันไม่ mismatch หรอ หรือว่าการปรับเคลมาเป็นสามกับหรือสี่ในบางครั้งอย่างเงี้ยคำถามของผมก็คือ จริงๆอ่ะผม คือผมเป็นแฟน Warrior ผมก็ดูบ่อยอะนะ คือผมก็ตั้งคำถามว่าเคลเนี่ย มันไม่ได้มีการ defense แบบ post play ที่ดีมากขนาดนั้นอยู่แล้ว แถมแม่งชอบเสียฟาวล์แบบเลอะเทอะด้วยอะถ้าพูดกันตรงๆอะนะ ผมก็กังวลอีกเอาแล้วเรื่องเสียฟาวล์ล่ะ แล้วถามว่าเดรมอนกรีนจะกลบได้ทุกลูกเหรอ คือคือผมเชื่อมั่นในเดรมอนกรีนอยู่แล้วครับ ในเรื่องเกมรับนะ แต่ประเด็นคือ size always matter อะนึกภาพออกไหม คือกรีนสูงแค่หกฟุตหก หกฟุตเจ็ดอะทุกคน มันไม่ได้เหมือนแบมอเดบาโยอะคือคือแม้ว่าผมจะคิดว่ายังไงกรีนก็เก่งกว่าแบมนะ แต่ประเด็นคือ size vertical leap หรือว่าอะไรต่างๆอะเฮ้ย มันช่วยได้ไม่หมดหรือเปล่า ถูกป่ะ มันช่วยได้ไม่หมดหรือเปล่า นี่มันเลยเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวงกลมสำคัญที่เราน่าตั้งคำถามกันมาก ๆ เลยครับว่า การเอาคริสพอลขึ้นมาเนี่ย มันมันมีความจำเป็นอะไรมากมายขนาดไหนเลยเหรอ เออ คือตัวมันจะเล็กมาก แล้วแล้วผมก็ยังคิดอีกว่าเกมรับมันจะยังไงว่าคุณมีคริสพอลกับเคอรี่อยู่ใน backcourt อ่ะ มันไม่ต่างอะไรกับการที่มีเคอรี่แล้วก็จอแดนพูลอยู่เลยเว้ยทุกคน to be fair อะ to be fair คือเคอรี่ผมรู้นะว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะอะร่างกายก็ดีขึ้นแบบบึกขึ้น เกมรับก็ดีขึ้นชัดเจนมากเพราะดูมาตลอด แต่ประเด็นคือเขาเขาเขาไม่ใช่ elite defense เว้ยเขาเป็นแค่แบบ so so defender ใน perimeter อะพอสวิตมึงก็โดนอยู่ดี get ป่ะ อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ fight screen แกแกก็ทำได้โอเคนะ แกทำได้โอเค แต่ก็ไม่ได้ดีมากหรือว่าจะหวังพึ่งคริสพอลให้เป็นแบบเหมือนแต่ก่อนเอานัก steal ยอดเยี่ยมแบบว่า โอ้โห เออเขาเรียกว่าอะไร ขยับซ้ายขวา fight screen ให้แมนจะสี่สิบแล้ว คู่การ์ดมึงเนี่ยสองคนเนี่ย โอ้โห จะแตะร้อยแล้วนะ ถูกป่ะ คำถามคือมันยังยังไงอ่ะ มันจะยังไงอ่ะ เกมรับอ่ะ อันนั้นคือเรื่องที่ผมเป็นห่วงขาดเควอนลูนี่อีก เควอนคือหกฟุตเก้าที่นึกภาพออกไหมน่าจะเป็นคนที่สูงที่สุดในทีมอ่ะ คือผมเข้าใจว่าเควอนไม่ได้เป็น rim protector ที่ดีเว้ย แต่ประเด็นคือ แล้วนอกจากนั้นคือใครอ่ะ ใช่ไหมเออ อันนี้ก็น่าไม่ใช่น่าตั้งคำถาม มันคือเรื่องจริงอยู่แล้วที่ว่าโอ้โห rim rim protector คุณจะหายว่องไปกับตา เออ อ่ะโอเค นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างผมเป็นกังวลมาก ส่วนตัวผมนะ ใครจะคิดเห็นต่าง โอเคนะ แต่ส่วนตัวผมอะผมค่อนข้างเป็นกังวลมากเลยว่า การที่ push เอ่อคริสพอลขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงอ่ะหรือว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดแทนวิกกินส์ เอาจริงไหมถ้าแทนวิกกินส์ผมก็โกรธอ่ะ ผมโกรธยิ่งกว่าแทนลูนี่อีก เพราะว่าอะไรครับ เพราะอยู่ดีมึงเอา wing defender ที่ดีที่สุดของทีมไปนั่งอ่ะ คือซึ่งผมคิดว่าไม่มีทาง คือในมุมมองผมอ่ะ ผมคิดว่าวิกกินส์ไม่มีทางได้นั่ง วิกกิน เดรมอน แล้วก็เคอรี่เนี่ย นี่คือสามคนที่ผมคิดว่าไม่มีทางที่ เคอร์จะจับไปนั่งสำรอง คือถ้าเคอร์จับไปนั่ง คือถ้าเคอร์จับวิกกินนั่งสำรองเพื่อเอาพอขึ้นมาจริงๆนะ ไลฟ์แรกของผมที่จะเปิดขึ้นมา คือการด่าเคอร์ทั้งคลิป ไม่ไม่มีความจำเป็นครับ ที่ที่มึงจะต้องเอาผู้เล่นเอ่อ two way ที่ดีที่สุดของทีมอ่ะ ผมใช้คำนั้นเลยนะ two way ที่ดีที่สุดของทีม ไปนั่งจุ้มปุ๊ก ห้า นาทีเพื่อเพื่อโดนอีกฝั่ง เพื่อโดนปีกอีกฝั่งกดแล้วกดเล่าอ่ะ แล้วให้เคลเป็นคนรับหน้าที่อ่ะ เฮ้ย man come on นึกภาพออกไหมคนคนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันอาจจะนะ คือ แล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ด้วย เอ่อ Klay thompson ต้องลงไปเป็นตัวสำรอง คือถามว่ามันมันแย่ไหม ผมก็ ผมก็คิดว่ามัน มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ แล้วก็ให้ลูนี่กลับมาเป็นตัวจริง แต่ แต่คำถามก็ของผมก็คือ แล้วยังไงล่ะ <laughs> คุณจะเสีย พี โอ เอ ไปเหรอ คุณจะเสีย Point of Attack ไปเหรอ นึกภาพออกปะคือเนี่ยคำถามสำหรับผมอะมันมันค่อนข้างเต็มไปหมดเหมือนกันเว้ยว่า ถ้าคุณพักเคอร์เออถ้าคุณพักวิกกินส์คุณเสีย wing defense ที่ดีที่สุด คุณคุณพัก Klay thompson คุณเสีย Point of Attack ในตำแหน่งการ์ดไปอ่ะ คนปิดปิดตัวถือบอลอ่ะ เคอร์รี่กับ เคอร์รี่กับ เอ่อ ชื่อว่าอะไรนะ เคอร์รี่กับคริสพอลต้องไปรับหน้าที่ปิดการ์ดทั้งสองคน นึกภาพดูดิ แบบถ้าเจออย่างเดียรอนฟ็อกมึงไม่ขาขวิดกันตายห่าใช่ป่ะ เนี่ยมันมันมันเลยเป็นคำถามไงว่า เอ้า มันสุดท้ายมันก็ต้องมารับจบที่ใคร รับจบที่เควอนอะสำหรับผมนะ ถ้าถ้ามันจะมีความเป็นไปได้มากสุด ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่าด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างทำทำให้ผมไม่ค่อยที่จะ ซื้อในไอเดียนี้เท่าไหร่นักอะนะครับ ไม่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 ค่อยซื้อเลยอะเออ เพราะผมคิดว่ามันมันมันแหม่งแม่งอ่ะแล้วทีนี้มาถึงมาถึงมาถึงคำหนึ่งที่ที่เราคงต้องโฟกัสกันหน่อยนั่นก็คือ เฮ้ย แต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่ห้านาทีแรกใน quarter หนึ่งกับ quarter สามเท่านั้นนะ เฮ้ย อันนั้นผมเข้าใจทุกคน อันนั้นผมเข้าใจ แต่ห้านาทีแรกอะ คือผมเข้าใจนะว่ามันแก้เกมได้ เกมบาสมันสี่สิบแปดนาทีครับ มันแก้ได้เสมอ แต่แต่ผมก็แค่ไม่ไม่ไม่เห็นความจำเป็นว่าทำไม ทำไมต้องส่งพอลงไปอะ นึกภาพออกไหม โอเค คุณจะบอกว่าแค่ห้านาทีแรกก็ได้ แต่ผมก็ ผมก็ยังตั้งคำถามอยู่ดีว่า แล้วทำไมไม่ส่งชุดที่ค่อนข้าง solid ที่สุดไปเพื่อ take advantage ตั้งแต่เริ่มเกม get ปะคืออ่ะถ้าสมมุตินะมันเป็น worst case scenario ทุกคน เป็นสถานการณ์ที่แย่ที่สุดเลย มึงโดนนำไป สิบสอง แต้มภายใน ห้า นาที เก้า แต้มก็ได้อะเก้าถึงสิบเอ็ด แต้มใน ห้า นาทีแรก เอาไม่เอาอาจจะดูเยอะจังเจ็ดหรือเจ็ดหรือเจ็ดถึงสิบแต้มแล้วกันเจ็ดถึงสิบแต้ม แล้วถ้ามึงแพ้ด้วยกัน ถ้ามึงแพ้เจ็ดถึงสิบแต้มตอนสุดท้ายอะนึกภาพออกไหมเออ ผมก็ตั้งคำถามอยู่ว่า มันจะไหวเหรอ คือ คืออาการได้พอเข้ามา spacing มันเพิ่มมากขึ้น เคอรี่ได้ off ball มากขึ้น กรีนอาจจะเป็นอิสระจากการถือบอลช่วย set screen และ cut ได้มากขึ้น รวมถึงเคอรี่กับเคลย์ spacing มากขึ้นแน่ๆ ทั้งเคอรี่และเอ่อทั้งเคอรี่และ พอจะมีโอกาสเล่นใน จะมีโอกาสในการเลือกสถานที่เล่น pick and roll ได้ดีขึ้นในมุมมองของผมนะ มากกว่าที่มี big สองคนอยู่ในสนามทั้งเควอนทั้งกรีนถูกปะอันนี้คือข้อดีครับ อันนี้คือข้อดี เกมรุกน่าจะมี space ที่เพิ่มมากขึ้น และและผมว่าความฟรีในในตัวของเคอรี่ที่ไม่ต้องถือบอลเนี่ยน่าน่าจะมีดีมากขึ้น และเผลอๆอาจจะทำแต้มได้ง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่า ด้วยการที่มีพอเล่น pick and roll แล้วแล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งใช้ step อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อีกฝั่งหนึ่งใช้เอ่อไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งอ่าในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งใช้อีก action หนึ่งอะไรเงี้ยคือเกมรุกมันก็ไม่แย่นะ คือเกมรุกมันก็ไม่คงไม่คงไม่น่าเกลียดหรอก แต่คำถามของผมคือทำไมผมยังชอบชุดเดิมมากกว่า อย่างที่ผมบอกครับว่าผมชอบทีมที่มันสมดุลในในชุดแรกมากกว่านึกภาพออกไหมคือถ้าคุณจะส่งพอลงมาพร้อมเคอรี่พร้อมเคลย์อ่ะคุณจะส่งลงมาช่วงแบบอ่ะช่วงปลาย quarter สองได้ไหมเออ นึกภาพออกป่ะช่วงปลาย quarter สองเฮ้ย เรานำอยู่สามแต้มว่ะ อยากจะฉีกแล้วอีกฝั่งมัน center ประมาณหกฟุตเก้าเฮ้ยให้กรีนปิดไหวอะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหมเออ แบบลงไอ้ถ้าอยากให้สามคนนี้ลงมาพร้อมกัน หรือว่าเปลี่ยนตัวคนนึงอ่ะลูนี่ออกเอา ซี พี ทรี เข้าช่วงนาทีที่เจ็ดแล้วปิด quarter แรกด้วยการเล่นชุดนี้หน่อย อะไรอย่างเงี้ยผมผมก็ไม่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 ซีเรียสนึกภาพออกว่า แต่การที่จะเป็นตัวจริงทุกเกมเนี่ยอ่ะสมมุตินะยี่สิบเกมแรกเป็นตัวจริง พอเป็นตัวจริงทุกเกมแล้วลูนี่ลงมาจุ้มปุ๊กอยู่ตรงอ่ามานั่งสำรองทุกเกมเนี่ย คือถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้ามผมจะไม่เล่นแผนอะไรเลยอ่ะมึง set pick and roll เอ่อ pick and roll ให้ mismatch ให้ให้ดึงตัวนู่นนี่นั่นออกมา hunt เคอรี่กับพอสักหน่อยเล่น action เน้นๆหน่อยตรง perimeter แล้วพยายามให้วงในมันแตะอะไรอย่างเงี้ยมันมันสามารถ predict ได้อะในมุมมองผมนะ เออ นะครับ เนี่ยมันมีหลายอย่างคือคือถามคือถามว่าถ้าชุดเนี้ยจะ dominate จริงๆอ่ะผมว่าอาจจะต้องเล่น pace เร็ว ซึ่งคำถามของผมก็คือไม่รู้ว่าพอจะเล่น pace เร็วได้มากแค่ไหน แต่ว่ามันคือ nature ของ Warrior อยู่แล้ว แต่ทีนี้ half court เนี่ย ถ้าคุณทำได้ ผมว่าชุดนี้มันจะไม่มีปัญหา เอาทุกคนตั้งใจฟังนะ ถ้าชุดเนี้ยเกมรุก half court ทำได้เรื่อยๆเนี่ย ผมว่าชุดนี้มันไม่มีปัญหา แต่คำถามของผมก็คือ ถ้าคุณทำไม่ได้ล่ะ อันนั้นน่ะ ผมว่าหายนะเหมือนกันนะ ถ้าดูจาก on paper นะ ถ้าดูจาก on paper และและและเท่าที่ผมรู้จัก Warrior มาเนี่ยนะครับ เพราะว่าคุณจะอาจจะแพ้ทั้ง rebound คุณอาจจะแพ้ทั้ง size คุณอาจจะแพ้ทั้งการ dominate วงใน แพ้ทั้งเกมรับวงนอกเลยหรือเปล่าในในในพื้นที่ของเกมรับอะแต่ถ้าเกมรุกมาอ่ะมันอาจจะพอคู่คี่ถูถีแล้วก็เน้นเกมเร็วสร้างความห่างอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่ไม่ได้เนี่ย มันอาจจะหนักนะนึกภาพว่าสมมุติพี่ลี่อยู่ดีฝืด quarter แรกเงี้ยงานหยาบนะ ถูกป่ะ แต่แล้วที่ผมอ่ะค่อนข้างสนับสนุนชุดที่มี two big มาก่อนเนี่ย เพราะว่าถึงมึงยังทำไม่ได้อะแต่มึงยังอาจจะประคองได้ครับ ประคองว่า เอ้ย โอเค อันนี้อย่าให้มันเกินไปมากกว่านี้นะ เพราะคุณยังมีเกมรับอยู่นึกภาพออกป่ะคุณยังมีเกมรับวงในที่แน่นอยู่ Green Switch ได้ เฮ้ย เอ่อวิกกินขึ้นมาประกบตรงนี้ได้ เคลเคลขยบมา นึกภาพออกไหมมันยังมีความกลมกล่อมในในชั้นเชิงของเกมรับและเกมรุก แต่ผมไม่ค่อย ผมเลยไม่ค่อยซื้อไงกับกับกับ starting lineup ที่มันดูเป็นแบบดีฝั่งเดียวอ่ะ หมายถึงดีบนคอร์ดเดียว แต่อีกคอร์ดหนึ่งมันมันมันดูหล่นลงไปอะไรเงี้ย อย่างในเกมรับเนาะ ทีนี้คำถามมันก็จะมีมากกว่านั้นอีกเรื่อยๆครับ อย่างเช่น อ่า ผมเขียนไว้ว่าอะไรวะ ผมลืมละ <laughs> ผมลืมละคำถามมันก็ยังมีมากขึ้นไปอีกคืออะไรครับ อ่ะ แล้วทีนี้เควอนลูนี่จะลงมาใน minute ไหน ตัวสำรองของคริสพอลจะเป็นใคร คอรีโจเซฟไหม หรือว่าจริงๆจะเป็นเควอนลูนี่ เควอนลูนี่จะได้เล่นในชุดตัวจริงมากแค่ไหนด้วย กับชุดตัวจริงอ่ะมากแค่ไหนด้วย เออ นี่ก็น่าตั้งคำถามถูกป่ะ เออดาริโอซาริสจะลงมา minute ใคร จะเล่นกับเคอรี่มากกว่าเคลไหมโจนาธานคูมินก้าล่ะนึกภาพออกไหมผมยังยังคิดอยู่คือคือ rotation ของ Warriors เนี่ยมันมันค่อนข้างลงตัวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับคำถามก็คือพอมันมีถึงจะห้า minute นะ ผมย้ำนะว่าแม้จะ ห้า นาที แต่มันก็เป็น big change พอสมควรที่จะดาริโอต้องปรับนู่นนี่ดาริโอซาริชจะเล่นกับเคอรี่แล้วพอจะเล่นกับคูมินก้าถ้า space นู่นนี่นั่น อันเนี้ยนึกภาพออกว่าคือคือโอเค ผมยอมรับผมยอมรับนะว่ามันอาจจะแค่ on paper เออหลาย ๆ คนอาจจะมาซ้ำเติมผมก็ได้ว่าเอ้ยเนี่ยเห็นไหมมัน work คือถ้า work ก็ดีครับ ถ้า work ถ้า work ผมก็ดีครับเพราะเพราะผมเชียร์ครับ แต่นี่คือ on paper ที่ผมมองว่ามันไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์ตรงไหนเนี่ยสำหรับมุมมองผมนะ เออ นั่นแหละ อันนี้ อันนี้คือมุมมองผมนะครับ คิดต่างได้ คิด ทุกคนคิดต่างได้นะ ผม ผม ผมไม่ติด เออ แต่ผมมองว่ามันคือความเสี่ยงมากๆฮะ เออ ความเสี่ยงของผมคือ ถ้ามึงไม่ได้อะ มีแววจะเสียเยอะมากเหลือเกิน แต่ในชุดเดิมเนี่ย ถ้าไม่ได้ ผมก็ยังรู้สึกอุ่นใจ ที่ ที่จะยังสามารถ defend ได้ไง ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็ ก็ประมาณนั้นฮะ เนาะ ประมาณนั้น เนาะ แล้วก็ใครมีความคิดเรื่อง rotation minute ก็พิมพ์กันเข้ามานะ เพราะ เพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้คิด แล้วก็ขี้เกียจจะคิดด้วย คิดไม่ออก <laughs> พอจะ เอ๊ะ มาเล่นยังไงดีนะ พอจะคู่กับคูมินก้า คูมินก้าจะ เอ่อ ต้องมีซาริชด้วยไหม ซาริชมีใครจะเล่น pick and roll วิงจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็นั่นแหละ ผมไม่ติดนะที่ได้คริสพอลมา แล้วเราให้คริสพอลมาอยู่ในจุ้มปุ๊กขนาด ถ้าจะให้คริสพอลเล่นเป็นชุดปิดอะ ใน ในช่วงที่เหมาะสม ผมก็ไม่ติดด้วยซ้ำ เอา เอาลูนี่ไปพักอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็แค่ตั้งคำถามว่า ห้า ห้า นาทีแรกมันควรจะเป็นชุดนี้จริงๆหรือเปล่า ที่ ที่ได้รับโอกาสมา มาเปิดเกมเพื่อ เพื่อสร้าง advantage นึกภาพออกไหม หรือว่าสร้างความได้เปรียบให้กับทีมนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือการวิเคราะห์ของผมแล้วกันนะ ผิดถูกยังไงก็ หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรก็พิมพ์กันเข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าอะไรให้ฟังอย่างนี้เรื่อยๆอีกเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย